เอานิ้วแหย่เข้าไปอย่างเงี้ยหรอจะดึมอุ้ยโดนงับ โอ้ my goodness แล้วเราก็ต้องยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จริงๆอะเล่นอะไรก็ได้แล้วเรา create เองได้หรือเราสามารถชักกระเยอะได้ด้วยนะหนึ่งสองสาม จูจ้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel เอาละค่ะ และในวันนี้นะคะซอฟก็จะมากับการรีวิวจะเดินเราอยู่กับ Little Big Bike ค่ะอ่าไม่ใช่มอไซค์ Big Bike จิ๋วๆนะคะ
อ๋อ อันที่เอาไว้ล้างจาน
อันนั้นมันสกอตไบค์เอ้ย
ที่อยู่ในเซเว่น
อันนั้นมันบิ๊กไบค์
ที่อยู่ใน My Hero อ่ะ
อันนั้นมันออไหมเอ้ยมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะเด็ด
ที่คิวเพิ่งกินไปในอะไรก็ไม่รู้
ๆนั่นมันวัวจิมไหมเอ้ย
ที่แปลว่าถ่ายทอดสด
นั่นมันไลฟ์แล้วถ้าเกิดอันที่มันขายทาโก้
เป็นทาโก้ซันไร
เออ
ที่ทำตอนนี้รีวิวเลยไหม
อ่ะนั่นเลยค่ะเราอยู่กับ Little Big Bite นะคะเป็นกล่องสุ่มสัตว์ประหลาดโดยการ bite คือเราเนี่ยจะต้องโดนงับนี่เป็นวิธีการสุ่มที่แปลกใหม่และประหลาดมากให้เราลุ้นและตื่นเต้นด้วยนะคะเขาบอกว่ามีให้สะสมมากถึง ยี่สิบสี่ แบบด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาแกะแล้วดูกันเลยดีกว่าค่ะกล่องที่หนึ่งค่ะดึ๊บนี่เป็นไง Big Bite ไหมล่ะแกะออกมาเสร็จปุ๊บเราก็จะอยู่กับกล่องที่เหมือนกล่องพัสดุนะคะจะมีสัญลักษณ์ต่างๆแบบว่าให้ถืออย่างระมัดระวังระวังเปียกฝนต้องหันหน้าด้านนั้นขึ้นเห็นไหมเหมือนแบบพวกกล่องพัสดุไปรษณีย์ถ้าใคร ซี เอฟ ของบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะคุ้นชินนะคะวิธีการสุ่มนะคะเห็นรูปตรงนี้ไหมคะเขาบอกว่าให้เราเอานิ้วแหย่เข้าไปในรู เราก็แค่เอานิ้วแหย่เข้าไปอย่างเงี้ยหรอแล้วก็กดลงไป จะดึมอุ้ยโดนงับโอ้ my goodness แล้วเราก็ต้องยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โอ้สุ่มเซอร์ไพรส์แบบนี้อุ้ยน้องคือตัวอะไรอ่ะหน้าตาน้องเหมือนไททันเหมือนกันนะอ๋ออันนี้เป็นแท่นด้วยหูฟันยิงขนาดเนี้ยยาสีฟันแปรงสีฟันต้องเข้าแล้วนะ <laughs> เอาน้องยืนอย่างนี้มีถุงเล็กๆมาด้วยอ่ะถุงเล็กๆมีอะไรนะ พวงกุญแจเฟรนช์ฟรายเคยไงไว้ให้น้องงับอะเหรอคะนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะในปากน้องก็มีมีลิ้นไก่ด้วยอะแบบ แล้วยังไงก็เข้าไปน้องก็จะงับแบบนี้แล้วก็จะกลายเป็นพวงกุญแจมันจะไม่หล่นหายหรอแข็งแรงขนาดไหน อย่าเหวี่ยงแรงนะคะหล่นหายได้นะคะและนี่ก็คือลายแทงนะคะนี่ไงตัวที่เราได้นะคะหน้าตาเหมือนเป็นสล็อตนะคะเขาบอกว่า out of the wood เป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าออกมาจากป่านะคะเฮ้ยมีอีกหลายตัวที่ยังคงเบลอเป็นสีเขียวๆเป็นปริศนานะคะซึ่งเราจะต้องมาลุ้นมาเดาเอาซอฟเห็นคนเล่นนะคะพอมีหลายๆตัวเราสามารถ create เกมได้ด้วยนะอ่ากล่องที่สองนี่ นี่อุ้ยเห็นปากเพเยอเพเยอแล้วเราก็จิ้มหนึ่งสองสามจุดเจนงับออกมาแล้วนี่คืออะไรคะเหมือนลิงอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บงับแน่นด้วยนะเราก็วางไว้ก่อนแบบนี้เอออุ้ยแท่นวางเนี่ยจะมีความยุกเยกยุกเยกเราได้ตัวที่มาจากตระกูล Myth and Legend นะคะก็คือเป็นตัวในตำนานนะ Bigfoot หรอ Bigfoot ป่ะนี่นี่นี่ตัวในตำนานน่าจะใช่นี่ได้กล้องถ่ายรูปมาจริงด้วยล่ะเหมือนในตัวแบบเลยนะคะเฮ้ยไหนเราลองอ้าปากนะคะแล้วเราก็ให้เขางับยึบอย่างเงี้ยเหรอฮะแล้วก็กลายเป็นพวงกุญแจได้เลยโอ้ยก็น่ารักดีนะเนี่ยโอเคตัวที่สองตัวที่สาม มาแล้วจ้าเราเหลืออีกสามใบใช่ไหมคะต้องอยากได้ตัวมังกรดำอะคือตัวนี้โซมันเท่มากเลยอะมันอยู่ในโหมด Way Far Away นะคะมีโล่อัศวินด้วยแล้วก็มีมังกรดำด้วยเหมือนพวกในตำนานในนิทานอะไรอย่างเงี้ยมันดูเท่อะอยากได้สาธุมาขอให้ได้ขอให้โดนหนึ่งสองสามจุด ฉันโดนเป็ดงับสวัสดีจะเป็ดหน้าเป็ดดูไม่เป็ดเลยอะดูเหมือนปลาดุก <laughs> อ๋อยืนเดี่ยวๆอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะยืนบนแท่นอย่างนี้ก็ได้ แล้วเป็ดเนี่ยได้อะไรมาควบคู่ด้วยจ้าสิ่งที่มาในพวงกุญแจด้วยกับเป็ดก็คือวิน่ารักดอกไม้ วิเป็นดอกเดซี่อ่ะชอบค่ะอ่ะเรายังมีความหวังนะอีกสองกล่องต้องโดนบ้างแหละหนึ่งหนึ่งตัวที่เราอยากได้ถ้าไม่โดนก็ซื้อใหม่ทำยังไงได้ก็มันไม่ได้ก็ใช่ไหมล่ะก็ถ้าอยากได้ก็ต้องไปซื้อใหม่นะคะอ่ะแกะกันเฮ้ยเรือโอ้มันลึกกะเกยมันลึกกะเกยขออะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำเรายังคงคอนเซ็ปต์เวลาเล่นสุ่มเจมเดเดนอ่ะหนึ่งสองสามเจเดน ไม่ซ้ำปลาปักกระเป้า ปลาปักกระเป้ามีลิ้นไก่อย่างนี้ด้วยหรอซึ่งไม่มีหน่วยงานใดรองรับนะคะอันนี้ดิฉันแบบรองรับด้วยตัวเองปลาปักกระเป้ากินเจเดนขวดพลาสติก Slurpee หรอเฮ้ยมันเศร้าจังอะทำไมทำ Slurpee ให้แบบน้องปลาปักกระเป้าเป็นสัตว์ทะเลกินอะเราไม่ควรทิ้งขยะลงทะเลนะคะทุกคนมันไม่ดีกับสัตว์ทะเลอะหมดจริงจังเฉยเลยเนาะเอาเป็นว่าเราไม่ควรทิ้งขยะลงทะเลนะคะทุกคนใครไปเที่ยวทะเลก็อย่าลืมเก็บขยะให้เรียบร้อยด้วยนะคะเพื่อรักษาสิ่งมีชีวิตสัตว์น้ำนะอะถ้าเราจะเป็นห่วงปลาปักกระเป้าเราควรเป็นห่วงบิ๊กฟุตไหมบิ๊กฟุตได้กินกล้องเลยนะ <laughs> กล่องสุดท้ายขอให้ความฝันเป็นจริงสักนิดนึงก็ยังดีอย่างน้อยก็อย่าซ้ำนะแต่ถ้าได้มังกรนะเราก็จะขอบพระคุณมากเลยเฮ้ยเด้อเออฟันมาแล้วเราเห็นฟันและตัวที่เราได้ก็คือ ฉันไม่ได้ตัวที่ฉันต้องการแต่อย่างน้อยก็ไม่ซ้ำนะคะทุกคนอม้าน้ำมาเป็นเพื่อนกับปลาปักกระเป้าเลยนะคะก็คือเป็นสัตว์ทะเลทั้งคู่แล้วก็ความรู้ใหม่นะคะทุกคนม้าน้ำมีลิ้นไก่นะ <laughs> เรามาดูกันม้าน้ำกินอะไรเดเดน หมวกเหรอคะหมวกคาวบอยปะม้าน้ำกินหมวก ความรู้ใหม่โอเคเราได้ครบทั้งหมดห้าตัวแล้วนะคะถ้าใครเคยแกะแล้วได้มังกรนะถ่ายรูปมาอวดหน่อยนะมันดูน่ารักมากเลยเนาะวิใครมาถ้าเรามีหลายตัวเราสามารถทำอย่างนี้ได้นะคะสมมุติว่าซอฟอยากจะสร้าง story ว่าสัตว์ชนิดไหนตัวใหญ่กว่าชนิดไหนเออแล้วเราเรียงลำดับงับตูดกันงับตูดแท้หมายถึงตูดตัวละครนะคะซึ่งในนี้เนี่ยเราว่าตัวเล็กสุดน่าจะเป็นม้าน้ำนะสมมุติว่าม้าน้ำเนี่ยกินดอกไม้งืบปึ๊บอ่ะตัวอะไรใหญ่กว่าม้าน้ำคะ ปลาปักกระเป้าไหมหรือเป็ดเห็นว่าอยู่ในทะเลแล้วกันเนาะปลาปักกระเป้างับม้าน้ำแล้วกันนี่แล้วตัวอะไรใหญ่กว่าปลาปักกระเป้าตอนยังไม่พองอ่ะเป็ดแล้วกันนะอะไรใหญ่กว่าเป็ดต้องสล็อตแล้วล่ะอะไรใหญ่กว่าสล็อตบิ๊กฟุตเนี่ยแหละโอ้ตูดสล็อตก็ใหญ่นะเนี่ยนี่เลยค่ะประมาณนี้นะคะนี่เราก็ได้ story จริงๆแล้วเราจะเรียงลำดับยังไงก็ได้แต่ซอฟอยากเรียงลำดับแบบนี้นะคะก็คือตัวใหญ่กินตัวเล็ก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 ทั้งหมดนี้ก็จะกลายเป็นพวงกุญแจหนึ่งพวงได้ด้วยค่ะว้าว ต้องบอกก่อนว่าพวงกุญแจนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการห้อยกระเป๋าเป้ออกไปข้างนอกจริงๆนะคะเพราะมันอาจจะหลุดได้เนาะเน้นให้เป็นการเล่นสนุกๆมากกว่าว้านอกจากนี้ทำอะไรได้อีกนี่เลยค่ะเตรียมมาสามกล่องนะคะเราจะให้ทุกคนหาปลาปักกระเป้าเลือกมาสามตัวละครนะคะเราใส่ปลาปักกระเป้าไว้ตรงกลางใช่ไหมคะปิดลงไปเลยเราใส่เป็ดหนึ่งอันละกันอ่ะจึ๊บปิดลงไปเลยม้าน้ำแล้วกันนะคะสีใกล้ๆกันดีใส่ลงไปเลยจึ๊บปิดซอฟมีอยู่สามกล่องนะคะเดี๋ยวเราจะตามล่าหาปลาปักกระเป้านะคะเดี๋ยวเราให้ทีมงานเนี่ยสลับกล่องแล้วซอฟก็ต้องสุ่มขึ้นมาให้ได้ว่าปลาปักกระเป้าอยู่ที่ไหนเออเอาเป็นว่าลองสลับเลยค่ะเราจะปิดตานะคะปลาปักกระเป้าอยู่ไหนปลาปักกระเป้าอยู่ไหนนี่แบบแอบถูๆป่ะอยู่กับที่แล้วให้พี่รู้สึกว่าแบบเออจริงๆมันสลับแต่จริงๆมันไม่สลับอะไรอย่างงี้เปล่า เฮ้ยดีนไม่คุยกับพี่ด้วยว่ะดีนตั้งใจ
จริงจังจริงจัง
เออจริงจังจริงจังอยู่เออพร้อมไหมคะพร้อมแล้วบอกเปิดตาค่ะโอ้โหเจ๋งจ้าจังเลยเนี่ยซอฟมองไม่เห็นนะออกห่างไกลๆคนสลับจำได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะตามหาปลาปลากระเป้าใครดูทันบ้างนะคะอยู่กล่องไหนคะกล่องนี้ไหมคะกล่องนี้หรือกล่องนี้อ่า เราถนัดมือขวาเพราะฉะนั้นเราเอากล่องซ้ายค่ะเอากล่องนี้แหละหนึ่งสองสามจะเด่น ว้าว ตะกะเว้ย logic อะไรไม่รู้แต่ฉันเจอปลาปลากระเป้าค่ะแล้วกล่องนี้เป็นปลาปลากระเป้าเปล่าปรากฏเป็นปลาปลากระเป้าทุกอัน
หมดเลย
แล้วกล่องนี้เป็นอะไรอ่ะจะดึมอ๋อเป็ดถ้าเกิดวันนี้จะเป็นม้าน้ำอ่าบุยน่ารักหรือจริงๆอ่ะเล่นอะไรก็ได้แล้วเรา create เองได้หรือเราสามารถชักกระเยอะได้ด้วยนะอาจจะแบ่งเป็นศึกสัตว์บกกับสัตว์น้ำไหมเยอะอ่าสมมุติว่าเราจะลองเล่นชักกระเยอะด้วย Big Little Bite เอ้ย Little Big Bite อันนี้นะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะคะเราก็จะมีชักกระเยอะนะคะใครว่างเล่นชักกระเยอะกับเราบ้างฝั่งไหนตัวละครหลุดแพ้นะคะซึ่งอยากจะบอกว่าที่ฟันของสัตว์บกดูแข็งแรงมากสัตว์น้ำพี่ดูเหยินทุกตัวเลยงองับเลยนะแบบงู เฮ้ยมีการ custom ว่ะสัตว์บกสัตว์น้ำลืมกันไปก่อนนะคะตัวอะไรดีอะเฮ้ยมั่นใจมากดูดิเป็ดกัดปลาปลากระเป้าเงียบเลยนะเนียนมากเฮ้ยดีมีกัน
อืม ดีก็มั่นใจในกล้องถ่ายรูปดีเหมือนกัน
เออกล้องไหนแกเอาหมวก
เอ้ยไม่ใช่อ๋อ หมวกไม่ใช่
<laughs> แกเอาหมวกมาใส่เฮ้ยแต่หมวกมันปีกมันใหญ่อะก็ขี้โกงดิโอเคโอเคโอเคต้องลองมันต้องลองมันต้องลองโหแน่นมากเลยนะฝั่งนั้นนะฝั่งนี้ก็แน่นนะอ่าพร้อมเปล่าหนึ่งสองสามชักเยอะ
อ่า
ดึงแรงก็ไม่โอ้โหแพ้เลยเฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เปลี่ยน
มันมีผลจริงๆนะเนี่ยคือพี่ใช้เฟรนช์ฟรายแล้วเฟรนช์ฟรายมันแบบมันไม่แข็งแรงเท่าอ่ะ
ต้องอันใหญ่ๆไหม
เออใหญ่สุดก็คืออันที่ดินใส่อยู่นั่นแหละเดี๋ยวพี่เอากล้องถ่ายรูปก็ได้นี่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 เออชืบ
ดอกไม้ก็ได้
เอาอันดอกไม้อันเล็กๆกันเนอะอ่ะพี่ขอลองเอากล้องมาสู้ดีกว่าอ่าได้แล้วนะคะพร้อมไหมคะหนึ่งสองสาม โลดอีกแล้วอะเราว่ามันต้องเป็นที่ฟันนี่แน่เลยดูดิดูเขี้ยวมันดูปลาพี่ปลาปลากระเป้าเนี่ยขนาดปิดปากแล้วนะ
อ่ะพี่ซอฟเลือกมาเลยพี่ใช้ตัวไหนอ่ะดีใช้ตัวนี้ก็ได้ อืม
ดูความมั่นใจของน้องสิ
อยู่ที่การวาง
โอ้ยอยู่ด้วยกันมั้งเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เออว่ะมันไม่แข็งแรง
<laughs> ลองดูนี่เห็นปะ
มันมีช่องมันมีช่อง
เออมันมีช่องอยู่ YouTube softpomzchannel นะคะก็อย่าลืมกดติดตาม
ใช่ครับ
subscribe
แล้วก็ softpomz อีกช่องหนึ่งนะครับมีคอนเทนต์หลากหลายให้ดูครับ
เออ <laughs> ดีมาก ทำงานดีมาก reset board กันใหม่นะคะเราจะสุ่มตัวละครดีกว่าเมื่อกี้ custom ด้วยการเลือกมันดูขี้โกงเกินไปนะคะก็ไปยิงฉุบใครชนะได้แหย่นิ้วเลือกตัวละครก่อนมาค่ะเป่ายิงฉุบ พี่ได้ก่อนตัวนี้แหละจะเดินมาน้ำนะคะอ่าโอเคโอเคสมาชิกตัวที่หนึ่งอ่ะตาดินตาดิน โอ้ยมันไปยิงฉุบกับตัวเองด้วยเหรอ เอ้ยปากกระเป้าปากโหวนะคะต่อยยิงอีกทีเด็กมาเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงชุบ
วันนี้มีดวงมีบุญเอ้ยอันนี้แหละจะดิน เป็ดเหรอเป็ดฟันชิดอยู่ทุกคนเนี่ยเหลือกล้องสุดท้ายแล้วของคุณน่ะ เออสุ่มตัวละครเสร็จแล้วนะคะ
ห่างทั้งคู่เลยดูดิ
ไหนเอออุ้ยพี่ดูมีความหวังนะดูสิดูสิอ๋อ
อื้อหือ
no ดูฟันเราสิอ๋อ no no ต่อมานะคะเราแบบก็จะสุ่มเลือกไอ้นี่ไหมตัดหมวกคาวบอยออกเราจะเหลืออยู่สี่อันนะคะเราก็จะใส่กล่องเหมือนกันไหมเพื่อความเป็นธรรมอ่าเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม โอ้ยจำไม่ได้แล้วอะไรอยู่อันไหน อ่ะเป่ายิงฉุบชนะได้เลือกและเลือกได้ไหนก็คือได้พวงกุญแจนั้นนะคะเป่ายิงฉุบอ้าฮะ
เป่ายิงชุบ
อ้าฮะจะชนะรัวเลยแก
อะไรเนี่ย
อันนี้แหละนี่มั่นใจมากให้ดีเลือกแล้วเราค่อยแกะพร้อมกัน
Wow.
มีท่าด้วย
กดไลค์ก่อนครับ กดยังกดยังกดไลค์หยิบนะ
เออ ได้ละ
ได้เดซี่อันที่อยากได้
เฟรนช์ฟรายค่ะเจ้าเฟรนช์ฟรายแกทำให้ฉันแพ้ในตาแรกฉันจำได้นี่เลยค่ะการแข่งขันในครั้งนี้นะคะเรามีรางวัลเป็นเดิมพันก็คือเรารู้ว่าทุกคนต่างอยากได้หมวกนะคะเพราะมันทำให้แข็งแรงและทุกคนก็ต่างอยากได้สล็อตที่ฟันมันแข็งแรงที่จะใส่เนี่ยไว้อยู่ในกล่องนะคะ
ครับผม
ถ้าใครชนะเราก็จะได้สุ่มกล่องเผื่อได้ item ไปเสริมอะตาต่อไปก็จะได้แบบแข็งแรงขึ้นอะไรทำนองนี้ที่สลับเสร็จแล้วอยากสลับไหมนี่ไม่ไว้ใจด้วยโอเค เออมาพอไหมคะหนึ่งสองสาม <laughs> ฉันไม่อยากเป่ายิงฉุบชนะแล้วอะเอาจริงๆการเป่ายิงฉุบชนะนะชักก็เยอะฉันก็ไม่ชนะ
นี่ไงดินให้พี่ซอฟเลือก
เลือกให้พี่เองอะเหรอหรือเลือกให้ดีน
อ่ะดินให้พี่ซอฟเลือกให้ดินอ่ะ
เอาอ่ะอันนี้ละกันนี่จากความตั้งใจไม่รู้หรอกข้างในคืออะไร
แล้วอีกอันหนึ่งพี่ซอฟเอาไป
โอ้ยจริงเหรออุ้ยใจดีด้วยเนี่ยเชน ฉันได้สล็อต แกก็แข็งแรงอยู่แล้วอะการที่แกได้หมวกไปอะดิฉันก็ไม่ชนะมากขึ้นไง
หรอ
อ๋อแกต้องเปลี่ยนเดซี่เป็นอันนี้
หรือพี่ซอฟจะใช้เดซี่
เอ้ยน้องเขาต่อให้น้องบอกให้พี่ซอฟลองใช้เดซี่นี่แหละคนเขามีของใหม่แล้วใช่ไหมเขาก็จะโละของเดิมมาให้เราเออเข้าใจแล้วว่าเดซี่มันดูแข็งแรงจริงด้วย เฮ้ยความรู้สึกต่างกันเลยอะ
รู้สึกว่าหมวกคาวบอยกับอันเนี้ยเป็น
ไม่เข้าปากนะ
combo ที่ไม่ work
โอ้ยมันมี combo เฮ้ยดูดิสล็อตเรานี่งับแรงมากพอไหมหนึ่งสองสาม
มาหนึ่งสองสาม
เอ๊ะ ใช่ยา โอ้ยเข้าใจแล้วว่า combo ของไอ้เจ้าดอกเดซี่กับตัวสล็อตนี่มันช่วยได้เยอะจริงๆนะ
มันมี condition ด้วยนะว่าแบบหมวกคาวบอยอ่ะใช้กับหลายๆตัวได้แต่ใช้กับตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหม
แล้วกับตัวหลังอะ
คิดว่าแน่น
แล้วทำไมแกไม่เอามาใช้อะ
เพราะว่าอันเนี้ยมันหนีบไอเนี้ย
แน่นกว่า
ใช่แต่ถ้าเกิดไอเนี้ยมันหนีบตัวนี้มันไม่อยู่
อ๋อ
มันมี combo
เอาจริงๆเนี่ยคือ combo ที่แน่นมากอะดูดิ
แล้วก็เอาอันเนี้ยไปไว้ข้างหลัง
โอ้โหแน่นมากอะ
เนี่ย
ไม่ควรอยู่ด้วยกันนะเพราะมันแน่นเกินไปนะคะการเลือก item มีผลนะคะขอบคุณน้องดีมากๆค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะนี่ไงเราสามารถมาเล่นเป็นแบบชักเยอะแบบนี้ได้นะคะแล้วก็เล่นได้อีกมากมายหลายวิธีแล้วแต่จินตนาการของเราเลยค่ะ เย้เอาละค่ะและนี่ก็คือการรีวิวของซอฟในวันนี้นะคะกับเจ้า Little Big Bite นะคะสุ่มงับนิ้วโอ้โหน่ารักมากเลยนะคะ create การเล่นได้หลากหลายมากมายหลายแบบเลยถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะอยากดูซอฟรีวิวตอนใหม่ๆก่อนใครนี่ก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เพื่อนๆสามารถรับชมซอฟรีวิวย้อนหลังนะคะที่ช่อง softpomzchannel เนี่ยกดอยู่ที่ตรงนี้เลยนี่ง่ายๆนะคะไม่ต้องไปไหนไกลหรืออยากจะแวะดูสิ่งที่น่าสนใจคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายนะคะมีอีกหนึ่งช่องจากซอฟซอฟปอมนะคะกดดูที่ตรงนี้เลยค่ะหรือเข้าไปกดติดตามนี่ก็กดที่ตรงนี้เลยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งสองช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ